สถานีวิทยุเสียงอิสลาม คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา ติดต่อคณะผู้จัดทำรายการ โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า สาม เจ็ด แปด หก ต่อไปนี้เสนอรายการ ฟิก โดยอาจารย์อับดุลลาตีฟ ตำราเรียง
الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد رسولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติพระเมตตาความจำเริญความปราณีจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ประสบแด่พี่น้องที่ รับฟัง รายการฟิกฮุลอิสลามีทุกๆท่านนะครับ เรื่องราวของการเรียนรู้ศาสนานั้น นะไม่มี วันที่จะ เอ่อเขาเรียกอะไรหยุดใช่ไหมหยุดเรียน ไม่มีพี่น้องเพราะนบีสอนให้เราเนี่ย แสวงหาความรู้เหมือนน้ำที่ เปรียบเสมือนนะเปรียบเสมือนน้ำที่มันไม่เต็มแก้วก็คือเรียนรู้กันไปเรื่อยๆจนกระทั่งถึงหลุมฝังศพเลย พี่น้องระดับซอฮาบะห์ของท่านนบีที่เป็นลูกศิษย์ ของท่านนบีโดยตรงเนี่ย ถามว่าจะมีใครเข้าใจศาสนามากไปกว่าซอฮาบะห์ของท่านนบีไม่มีครับพี่น้อง คนรุ่นเราเนี่ยถามว่าจะเข้าใจศาสนามากกว่าซอฮาบะห์นบีเหรอไม่มี ใช่ไหมเพราะเวลาเราเรียกซอฮาบะห์ของท่านนบีก็คือรอฎิยัลลอฮุอันฮุม นี่เราให้เกียรติกับบรรดาซอฮาบะห์ของท่านนบี ระดับซอฮาบะห์เนี่ย เวลาที่เขาใกล้ จะถึงอายันของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ย เขาก็ได้บอกกับคนใกล้ชิดหรือ บอกกับคนที่เขารู้จักเนี่ยเขาอยากจะ ตามหาหะดีษของท่านนบี อยากจะเรียนรู้ถึงคำ สั่งคำสั่งใช้คำสั่งห้ามหรือข้อปฏิบัติต่างๆ ที่เป็นซุนนะห์ ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ตอนไหนพี่น้อง ตอนที่ใกล้จะเสียชีวิต ยังอยากจะเรียนอยู่เลย ของเราเนี่ยเวลาใกล้จะเสียชีวิต นึกถึงเรียนไหม ไม่ทึกไม่นึกถึงแล้วนึกถึงสั่งเสียแล้ว เออ ใช่ไหมเป็นห่วงนู่นเป็นห่วงนี่แต่ว่า ความที่ อยากจะได้รับความรู้ในเรื่องศาสนาเนี่ยแม้กระทั่งเวลาที่ใกล้จะเสียชีวิตแล้วก็ยังอยากที่จะเรียนศาสนาอยู่ พวกเราเองพี่น้องบางครั้งก็ ปล่อยปละละเลย น่ากลัวนะ เดี๋ยวนี้เนี่ยผมเห็นแล้วผม ใจเสียพูดง่ายๆ ใจเสีย คือพอบอกเป็นมุสลิมปั๊บเนี่ย และมองไปที่การกระทำเนี่ยมัน มันหาไม่เจอว่าเป็นมุสลิมอย่างไร อาจารย์ เราไม่ได้เข้าไปในบ้านเขาจะรู้เหรอ ไม่ต้องเข้าไปถึงบ้านหรอกพี่น้องไอ้เรื่องละหมาดเนี่ยไม่รู้อยู่แล้วเพราะว่าละหมาดในบ้านถูกป่ะ แต่ไอ้เรื่องเครื่องแต่งกายเนี่ยมันรู้ป่ะล่ะ เดินออกมานอกบ้านเนี่ย กางเกงขอโทษนะผู้หญิงมุสลิมะนะ อ่าเป็นมุสลิมะแต่ว่าไม่ค่อยปฏิบัติตามเท่าไหร่เนี่ยกระโปรงกางเกงเนี่ยคืบเดียว ใส่ชุดนอนออกมา ซื้อของ และไม่พอเนี่ยมองไปที่คอเสื้อนี่สักด้วย ว่ายาซุบิลละ สักพี่น้อง นะ แล้วก็ถามต่ออ้าว แล้วบ้านนี้ทำไมลูกหลานเขาสักล่ะอ๋อพ่อเขาติดคุก พ่อน่ะติดคุกลูกอยู่ข้างนอก ลูกลูกอยู่นอกคุก ลูกก็ไม่ได้มีหลักการศาสนาอะไร รู้ว่าเป็นแขก นะก็ก็เลอะเทอะไปพี่น้องแต่งกายก็ดูไม่เป็น จะรู้ว่าเป็นมุสลิมาตอนไหนตอนนิกาห์พอแต่งงานเอาผ้าคลุมมาใส่ ที่เหลือไม่ใส่เลย เนี่ยสุดท้ายแล้วเนี่ยพี่น้อง มันจะกลาย <laughs> พี่น้องเขาคำเข้าใจคำว่ากลายไหม มันก็จะไม่เหมือนวิถีชีวิตมันก็จะไม่เหมือนมุสลิมแหละ ละหมาดจะเหลือแค่ปีละสองครั้ง ไม่ใช่ห้าเวลานะ แปลว่าละหมาดปีละสองครั้งคือละหมาดอีด ห้าเวลาไม่ต้องพูดถึงวันศุกร์ไม่รู้จัก คุมหัวก็ เฉพาะ วันอีด นะ อาชีพไม่ต้องพูดถึง วิถีชีวิตไม่ต้องพูดสุรา เหล้าเบียร์ แค่เอาไม่แค่ไม่เอามากินในบ้านเท่านั้นแหละ กุรอานไม่ต้องพูด รอมฎอนยิ่งไม่รู้บวชได้หรือเปล่า ว่ายาซุบิลละพี่น้อง เกิดจากอะไรเนี่ยถามหน่อยเกิดจากอะไร ก็เกิดจากการไม่เรียนศาสนาใช่ไหมล่ะ รู้ว่าเป็นมุสลิม แค่นั้นแหละ ยอมะเป็นมุสลิม และพวกนี้เนี่ยคนเหล่านี้เนี่ยขอโทษนะพี่น้อง มันไม่ได้มาเป็นพึ่งพึ่งรุ่นลูกนะมันเป็นตั้งแต่รุ่นพ่อแม่แล้ว ใช่ป่ะ พ่อแม่ก็เละเทะลูกก็ออกมาก็อย่างนั้นแหละ พอเห็นแบบนี้นะมันใจหายใจเสียพี่น้อง มันก็ต้องกลับมาถามพวกเราทั้งหลายว่าเราเนี่ยทำหน้าที่กันดีหรือยัง อิหมัม ผู้นำมัสยิด นะที่วะกัฟที่สร้างกันที่ที่ให้คนมาปลูกเนี่ย ให้ปลูกอย่างเดียวหรือว่ามีการไปบอกไปสอนจัดบรรยายศาสนาให้ความรู้ศาสนากันบ้าง นะเพอเผลอใน ในที่ที่เป็นการวะกัฟเนี่ย บางทีก็มีมัสยิดอยู่มีการเปิดเพลงมีการค้ายาอยู่มีอะไรอยู่ พี่น้อง ต้องช่วยกันต้องเตือนต้องบอกกัน นะตามความสามารถนะผมบอกก่อนนะ เออ คนที่มีความสามความความรับผิดชอบโดยตรงต้อง ต้อง ต้องเอารู้เอาชี้ ต้อง พยายามนะตักเตือนกันเนี่ยผมก็ใช้วิธีนี้ก็คือสอนนี่แหละ นะ ต่อมาพี่น้องมาดูนะเรื่องของ มักรุฮาตมักรุฮ์ในการละหมาด ผ่านไปแล้วสี่ข้อ วันนี้มาถึงข้อที่ห้า การหลับตาทั้งสองข้างเอ๊ะ หลับตานี่มักรุฮ์เหรอ <laughs> บางทีบางทีเราก็เห็นใช่ไหม ละหมาดนี่หลับตาแล้วก็ อ่านนะ ข้อที่สี่เนี่ยเขาพูดถึงเรื่องของการมอง มองไปที่ทำให้เสีย เสียสมาธิ มองไปที่ลวดลายต่างๆนะ นะคือสายตาของเราจะไม่มักโรเนี่ย ก็คือมองที่สุญูดอย่างเดียวเลย มองฟ้าก็ไม่ได้มอง อ่ามองฟ้าก็มักโรมองแหงนมองฟ้าก็มักโรมองเพดานก็มักโรมองซ้ายมองขวาก็มักโร หลับตาก็มักโรด้วย อ่าแต่ต้องบอกก่อนนะว่านักวิชาการบางท่านถือว่าการหลับตานั้นน่าเกลียด บางท่านนะ บางท่านก็บอกว่าอนุญาตให้กระทำได้โดยไม่น่าเกลียด อ่า คือข้อนี้หลับตาเนี่ยไอ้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 ถ้ามองอย่างอื่นเนี่ยมองมองโคมไฟมองนู่นมองนี่อันนี้มักโรชัดเจนแหละ หลับตาเนี่ยมันมีคีลาฟอยู่ หุกกลมของมันก็คือมีสองหุกกลมด้วยกันหนึ่งมักโร อันที่สอง อนุญาต อนุญาต ให้กระทำได้ หะดีษที่ถูกต้อง อ่าไม่ใช่หะดีษถูกต้องขอโทษทีหะดีษที่ได้ถูกรายงาน มาว่าน่าเกลียดนั้นเนี่ย เป็นหะดีษ ที่ไม่ซอฮีฮ์นัก อ่าแต่พูดถึงระดับ ของหะดีษที่บอกว่าน่าเกลียดในการหลับตาในละหมาดเนี่ยมันไม่ซอฮีฮ์นัก อิบนุกอยยิมรอฮิมะฮุลลอฮ์กล่าวว่าที่ถูกนั้นควรจะต้องกล่าวว่าถ้าหากการลืมตานั้น มันทำให้ขาดความสำรวม สมมุติเนี่ยเราไปละหมาดในที่หนึ่ง แล้วมองดูอ่ะแล้วพิจารณาดูอ่ะสำหรับเราเนี่ยการ ลืมตาเนี่ยมันทำให้เกิดขาดความขุชัว แต่ถ้าหลับตาเนี่ยมันเพิ่มความขุชัว นะ อันนี้ก็จะดูถึงสภาพแล้ว เหตุที่ลืมตาแล้วมันขาดความสำรวมเนี่ยอันเนื่องมาจากทิศกิบละห์ ที่เราละหมาดนั้นมีการประดับประดามีสีสันนะบางทีก็มา เขาเรียกอะไร สวยไปหมดเลยนะข้างหน้าเนี่ยมิมบัตเอ่ยก็สวย ลวดลายเอ่ยอายะกุรอานแม่เขียนอย่าง สวยงามเลย อ่า หรือไฟที่ประดับเอาไว้ในข้างหน้าเนี่ย หรืออื่นๆที่จะทำให้หัวใจของเขาเนี่ยมีความกังวลในกรณีอย่างนั้น การลืมตาก็ไม่เป็นการหลับตาก็ไม่เป็นเรื่องที่น่าเกลียดแต่ประการใด เพราะถ้าลืมตาปั๊บเนี่ยมัน มันกังวลมากกว่ามันเสียความขุชัว เสียสมาธิ คำกล่าวที่บอกว่าส่งเสริมให้กระทำในสภาพอย่างนี้นั้น มันใกล้มันใกล้กับพื้นฐาน และเป้าหมายในเรื่องของศาสนบัญญัติมากกว่าที่จะบอกว่าน่าเกลียด คือเป้าหมายเนี่ยก็คือทำให้เกิดความสำรวมถูกไหม เกิดความขุชัว อ่าประเด็นก็คือว่าถ้าลืมตาปั๊บเนี่ยมัน ไอความขุชัวเนี่ยมันมันลดลงมันหายไปเนี่ยและลืมและหลับตาแล้วมันทำให้เพิ่มความขุชัวมากกว่า กรณีนี้อิบนุกอยยิมก็บอกว่ามันไม่มักกะโรห์มันจะเป็นเรื่องที่อนุญาต นะ แต่ถ้าเกิดกรณีเดียวกันพี่น้องว่าลืมตาได้ก็ไม่ปากไม่ต่างกับหลับตาคือเท่าๆกันเสมอกัน อันนี้ให้เราลืมตาแล้วก็มองไปที่ที่สุญูดและอีกอย่างนึงเนี่ย การหลับตาเนี่ยมันเป็นสิ่งหนึ่งที่บรรดาปราชญ์เขาเตือนเอาไว้ว่าถ้าเกิดมันมีอันตราย หรือละหมาดในที่มืดอย่างเงี้ย ดับไฟซะมืดเลยถ้าเกิดมันมีแมลงป่องเอยมีพวก สัตว์มีพิษหรืออันตรายที่มันเข้ามาเนี่ยแล้วเราหลับตาเนี่ยจะเห็นไหมพี่น้อง สมมุตินะละหมาดนะละหมาดในบ้านติดกับสวนยาง หลับตาละหมาด งูเห่างูมันเลื้อยเข้ามาในห้องตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้อยู่ข้างหน้าเรา พอรุกัวก็หลับตาพอจะลงสุญูดหลับตาอีกก็ เรียบร้อยพี่น้องงูกัดเห็นไหม เอออันนี้ผมยกตัวอย่างว่า ลืมตามันมีประโยชน์ทำไมอ่ะมันก็เห็นไง เกิดเหตุเกิดอะไรใช่ไหมอันตรายที่มันเข้ามาอะไรมาเนี่ยมันก็จะมีประโยชน์ตรงนี้ด้วย ต่อมาข้อที่หกคือการให้สลามโดยใช้มือทั้งสองทำสัญญาณ ใช้มือทั้งสองในทำสัญญาณนะ ผมเคยบอกไปแล้วว่าการ รับสลามได้อนุญาตให้รับสลามได้อันนี้คือให้สลาม อ่า มีรายงานจากท่านยาบิดบุตรของซามูรอ อันนี้ให้สลามอันนี้สลามตรงนี้เนี่ยกำลังพูดถึง การสลามแบบ จบละหมาดนะ เออ ก็คือมีมีมีการกระทำ ที่เคยปฏิบัติแล้วนบีก็เตือนเอาไว้ ปกติเวลาเราจะสลามในละหมาดเนี่ยมือเราก็วางที่หน้าตักใช่ไหมล่ะ อ่าแบมือออกเนาะ แบมือออกเสร็จปุ๊บก็วางที่หน้าตักเหมือนเดิมก็หันซ้ายหันอ่าไม่ใช่ซ้าย หันขวาเห็นไหมแล้วก็หันซ้ายอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์ นี่ให้สลามมือมันอยู่ปกติไม่ได้ยกขึ้นมา รายงานจากยาบิดบุตรของซามูเราะห์บอกว่าเราเนี่ยเคยละหมาดตามท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอันนี้คือในช่วงแรกๆที่สอนเรื่องละหมาดเลย ก็ยังมีข้อผิดพลาดบางเรื่องอยู่ สำหรับการปฏิบัติของซอฮาบะห์ อ่าอยู่อยู่แล้วแหละพี่น้องไม่ต้องอะไรเรานึกถึงตอนเราเป็นเด็กๆเนี่ย ตอนที่ครูเราสอนละหมาดเนี่ยเราจะเป๊ะหมดเลยป่ะมันก็ไม่เป๊ะหรอกมันก็มีผิดพลาดมีอะไรบ้างความเข้าใจ ผมจำได้เลยว่าวันนั้นเนี่ย ครูไม่ได้สอน เรื่องของการขยุกขยิก อ่าหรือว่าสอนแล้วหรือไม่ได้สอน ปรากฏว่า ละหมาดพี่น้อง พอขึ้นมาจากสุญูดหมวกหลุด หมวกวันนั้นหลวมพี่น้อง อ่า หยิบหมวกใบใหม่หมวกหลวม ครูไม่ครูไม่ได้บอก พอหมวกหลุดยืนขึ้นตรงแล้วผมเห็นหมวกมันอยู่อยู่ที่พื้นก็ก้มลงไปหยิบมาใส่ <laughs> เดี๋ยวครูดุ นะ หลังจากนั้นพอละหมาดเสร็จครูก็บอกว่า ถ้ามันหลุดเดี๋ยวก็ปล่อยไปเลยมันลูกเอ้ยเราละหมาดอยู่ไม่เป็นไร นะ อย่าก้มลงไปหยิบ ถ้าก้มลงไปหยิบเนี่ยเวลาเราขยับเยอะเนี่ยเกินกว่าสามฮารอกาเนี่ยเขาสอนอย่างนั้นนะสามขยับ การขยุกขยิกสามเคลื่อนไหวต่อเนื่องกัน อาจจะทำให้เสียละหมาดได้ เออก็เนี่ยไม่รู้ไง พอหมวกหลุดก็ก้มลงไปหยิบเลย อันนี้ตอนละหมาดนี่เป็นเด็กไง อันนี้ตัวอย่างที่ผมเล่าให้ฟังคราวนี้ มาดูหะดีษจากญาบิดบุตรของซามูรอบอกว่า เขาละหมาดกับท่านนบีใช่ไหมเคยละหมาดกับท่านนบี มาบาละฮาอุลาอิยุซัลลิมูนบิไอดีฮิมกะอันนะฮา อัซนาบุลค็อยล ชุมซิน พวกเขาเป็นอะไรไป ใช้มือให้สลามมันช่างเหมือนกับหางม้าที่สะบัดอยู่กลาง ชัมนะไคชัมซิน อัชชัมส์ก็คือสะบัดอยู่กลางแดด อินนามายะฟีอะฮัดุกุม อายะฎอะยะดะฮูอาลาฟะคิซีฟะคิฟะคิซิฮิซุมมะยะกูล ฟะคิดีฮีคือไง แท้จริงแล้วการที่คนคนหนึ่งคนใดในหมู่พวกเจ้าเนี่ยเอามือวางที่ขาอ่อนของเขา ก็ถือว่าเพียงพอแล้วยักฟรี เนี่ยไม่ต้องไปยกมือขึ้นเวลาสลามเนี่ย เวลาเราให้สลามถูกป่ะตอนจะจบละหมาดเนี่ยเราไม่ต้องยกมือขึ้นมา ทำสัญลักษณ์ ก็คือวางไว้ที่ขาอ่อนเหมือนเดิมนั่นแหละ นะแล้วก็กล่าวว่าอัสสลามุอะลัยกุม อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์นะ ก็เพียงพอแล้ว อ่าช่วงนั้นนี่ก็ยัง ไม่รู้ พอให้สลามเสร็จก็จะจบละหมาดก็ยกมือด้วย <laughs> เออ นบีก็เลยบอกว่าอันนี้มันมักกะโรนะก็คือเอามือเนี่ยวางไว้ที่หน้าต่างนั่นแหละก็ไม่มีใครก็ทำแล้วเดี๋ยวนี้นะ เออ แต่ว่าช่วงแรกที่นบีสอนเนี่ยมันเกิดการกระทำแบบนี้นบีก็เลยเตือนเอาไว้ ข้อที่เจ็ด การ ปล่อยผ้ายาวลงมาลากพื้น อ่า ตรงนี้เนี่ยพี่น้องนะอันนี้บอกก่อนนะซุนนะห์ ก็คือให้นุ่งผ้า ให้ชายผ้าของเราเนี่ยหรือชายโต๊บของเราเนี่ย ขึ้นมาเหนือตาตุ่ม อ่าอันนี้ อันนี้มีคำสั่งอยู่ อันนี้ทั้งในละหมาดแล้วก็นอกละหมาดด้วยแต่ถ้าในละหมาดยิ่งต้อง กำชับให้มาก รายงานจากอบูฮุรอยเราะห์บอกว่านะฮารอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอานิน ซะดัล ฟิศศอลา ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยได้ห้ามซะดัล ในขณะละหมาด วะไอ ยุกัตติยรอจุลุฟาฮูและก็ห้ามไม่ให้คนหนึ่งคนใดเนี่ย ปิดปากของเขา นะ อัตตบรอนีได้กล่าวว่าซะดัลเนี่ยก็คือการปล่อยผ้ายาวลงไปจรดพื้น อ่าปรากฏว่านุ่งสโรงมาดีๆใช่ไหมสโรงนี่เราม้วนถูกป่ะ พอจะละหมาดปั๊บคลายสโลงลงมาให้มันกอมพื้นเอาไว้ อันนี้ถือว่า นี่แหละคือคำสั่งที่มักกะโรนะคำสั่งตรงนี้คือมักกะโรการปล่อยผ้าให้กอมพื้นขณะละหมาด นะก็นุ่งให้มันเหมือนเดิมเนี่ยพี่น้องนุ่งให้มันสูงหน่อย ท่านอัลกามานอิบนุฮุเกฮุเมมได้กล่าวว่าถือว่าสะดันนั้น เหมือนกันก็คือการสวมเสื้อคลุมโดยไม่เอาสอดเข้าไปใน ในแขนเสื้อ อ่าบางคนก็เอาเสื้อมาคลุมถูกไหม เป็นเสื้อคลุมเนี่ย ถ้ามันยาว นะ ถ้ามันยาวลงไปกอมพื้นเนี่ย นี่แหละคือมักโกโร ต่อมาพี่น้องผู้มีอีหม่านทั้งหลายข้อที่แปด การที่อาหารยกมาตั้งต่อหน้า รายงานจากท่านหญิงไอชาบอกว่าแท้จริงท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าอิซาวุดิอัลอาชะ เมื่อมื้อเย็นเนี่ยถูกนำมาวาง วะอุกีมาติสศอลาแล้วก็อิกอมะห์ การละหมาดก็ถูกอิกอมะห์ ก็คืออิกอมะห์นะพี่น้องให้ยืนขึ้นละหมาดเข้าแถวละหมาดนะ ฟับดะอูบิลอิชาพวกท่านก็ให้ทาน ทานอิชากันก่อน อ่าตรงนี้เนี่ยพี่น้องรู้ไหมว่าทำไมนบีถึงให้กินก่อน แล้วค่อยละหมาด อ่า ตรงนี้มันมีฮิกมาอยู่ก็คือว่า รายงานจากนาเฟีย บอกว่าแท้จริงอิบอ่าอิบนุอุมัรเคยมีผู้เอาอาหารเย็นเนี่ยมาวางไว้ให้ และการละหมาดก็กำลังจะเริ่มแล้วจะใกล้อีกอมาแล้วยกมาพี่น้องนะนั้นคนยกเนี่ยต้องระวังนิดนึง <laughs> เออ เขาก็ยังไม่ละหมาดจนกว่าจะรับประทานอาหารเสร็จเสียก่อนโดยเขานั้นได้ยินเสียงอ่านของอิหมัมแล้ว กินก่อน ฮิกมาตรงนี้ก็คือว่า ถ้ากรณีที่ ไม่กิน ไม่กินแล้วก็ไปละหมาดแล้วก็เห็นอาหารแล้วดวางอยู่ข้างหน้าด้วยพี่น้อง มันทำให้เกิดความไม่สงบเกิดขึ้นมีความกังวลแล้วก็ไหนจะเรื่องของหิวด้วย นะเมื่อกี้ยกมาเนี่ยมีทั้งข้าวหน้าเป็ดมีทั้งซุปมีทั้งโอ้โห น้ำผงน้ำพริก นะอาหารโปรดทั้งนั้น ละหมาดครั้งนี้ตั้งแต่รอกะอะห์ที่หนึ่งยังรอกะอะห์สุดท้ายเนี่ยนึกแต่เรื่องอาหารทั้งนั้นเลย และบางทีรีบด้วยซ้ำตอนแรกเนียดเอาไว้เนี่ยจะอ่านซูเราะห์ ซับบิฮิด นะกะว่าอ่านซับบิฮิดพออาหารยกมาแล้วไปละหมาดเนี่ยพี่น้อง เหลือสั้นๆแล้ว เพราะว่ามัน <laughs> บางทีรูกงรูกัวไม่สมบูรณ์สุญูดรีบๆเพื่อจะรีบมากินอาหารให้มัน ที่มันรออยู่เดี๋ยวซุปมันขึ้นเดี๋ยวอะไรนะเดี๋ยวซุปมัน เดี๋ยวซุปมันเย็นเดี๋ยวมันขึ้นไข ไม่อร่อยอย่างเงี้ยมันเกิด ความเสียหายขึ้นในละหมาดนั้นทานก่อนถ้ายกมาแล้วกินให้เรียบร้อยก่อน นะเมื่อทานเสร็จแล้วก็ไปละหมาดนะ อันนี้ก็คือ เรื่องที่ เกิดขึ้นนะครับแล้วก็มีหะดีษได้รับรองเอาไว้ แต่ต้องระวังเวลาระวังเวลามักริบด้วยนะ บางคนบอกกินก่อนกินก่อนแล้วมักริบเนี่ยพี่น้องเวลาสั้นกินไปกินมานู่นแทบจะรวมกับอิชาเงี้ยมันก็ไม่ถูก อันนี้ต้องดูด้วยแต่ถ้าอิชาเนี่ยมีปัญหาเลย พอละหมาดล่าได้มีปัญหานะครับวันนี้จากลาเท่านี้วะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์ อับดุลลาติฟ ตำราเรียง ผลิตรายการโดย สถานีวิทยุเสียงอิสลาม คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา สื่อบริการสาธารณะ สื่อที่ไม่มีโฆษณา ร่วมสนับสนุนการทำงานศาสนาได้ที่ ธนาคารกสิกรไทย เลขที่บัญชี ศูนย์ ศูนย์ เก้า แปด สี่ เก้า สาม เก้า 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 ชื่อบัญชีวิทยุเสียงอิสลาม